ไสล่ะ เปิด เอามันแล่นไปแล้ว เอา
สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมจะมาพา EP 2ครับจะมาพาตัวนี้ครับพาให้ขาด แล้วก็จะ เฮ็ด เป็นเตียงกินข้าว ค่อยติดตามเลยครับว่าจะเป็นแบบใดครับผมเอา
สวัสดีเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มาต่อ EP 1นะจ๊ะนี่ EP 2มาต่อ เพิ่นสิตัดใหม่ มันสิขาดให้เพิ่นอยู่บ่ดิ สิสัตว์บ่น้อดิ มันบ่แม่น ของง่ายเด้อสำหรับเฮา เบิ่งวิธีเพิ่นตัดติล่ะพี่น้อง ย้อนบ่ เห็นบ่มันจะเป็นมืดๆ สิไปยืนอยู่มุมใดเนาะทางนี้ก็แดดส่องเด้บัดนี้ พู้นน่ะ ความพยายาม มันสิเป็นโต๊ะกินข้าวหรือมันสิเป็นโต๊ะอิหยังล่ะบัดนี้ น่ะ เบิ่ง ตะเว็นก็กำลังขึ้นพี่น้อง มันอยากจะมืดๆจั่งใดดอก เดี๋ยว หามุมก่อน เออทางนี้อยากแจ้งแน่อยู่ ทางนี้อยากแจ้งอยู่
งัว
มื้อนี้มันสิขาดให้เจ้าอยู่บ่ล่ะนะ ฮะ มันสิขาดให้เจ้าอยู่บ่
แบตสิหมดแล้ว
โอ้ แบตเบิดไปก่อนหนึ่งล่ะ
สิถ่ายช่วงพู้นช่วงใกล้สิขาดเลย
เฮาหยุดสต็อปไปก่อนก็ได้เด้อนะ
หยุดไว้ก่อน
โอ้ มันถ่าย นี่ถ่ายทางนี้มันก็อยากย้อนแสงแหน่
ได้เห็นขาดบ่
เด้แบตก่อนหน่อย แบตก่อนหน่อยมันก็สิได้ส่ำใดเนาะ
โอ้ย ไส้มันดำ
ถ่ายเบิ่งเนื้องามเลย
เนี่ย หม่องกลางมันก็สิดำ
เอ้า คันลง มันลงแวกก็งามครับผม
หม่องกลางมันก็สิดำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปลงแวก
ลงแวกก็งาม ไล่สวยครับ ไล่สวย ว่าท่านภาคกลางไงนี่ ไม้นี่จะมีกลิ่นเหม็นเน่า <laughs> แต่ว่าจะลายงามสวยครับผม
จักเมตรนี่2 เมตรกว่า มันบ่พอ3 เมตรเด้นี่
เอา2 เมตรกว่าน่ะตัดกว่าเนี่ย
ไม้2 เมตรกว่าเด้นี่พี่น้อง ไม้เพิ่นก็2 เมตรกว่า
ผมมีเวลามาตัดตลอดหรอกครับ มีแต่เวลาตอนเช้า เพราะว่าช่วง สวยๆมากก็ไปซ่อมรถครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวตัดต่อแล้ว
เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดเบิดมื้อ ตื่นมาก็จั่งได้มาเฮ็ด ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ บ่ถึงชั่วโมง สวยมาเพิ่นก็ไปเปิดร้านซ่อมรถเพิ่น ปู่เลากำลังเอางัว ปู่เลากำลังเอางัวมาล่าม หญ้าก็บ่ทันมีพี่น้อง ฝนบ่ตก โอ้ย ทางบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ อยู่นี่บ่มีฝน พู้นน่ะ มันแห้งไปเบิดเด้พี่น้อง มันบ่มีฝนมีหยังดอก เอาล่ะเนาะจ้าพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า แล้วก็ถ้าติดตามเบิ่งว่าโต๊ะกินข้าวเพิ่นนี่สิสำเร็จบ่ แต่ก็ใช้เวลาหลายมื้อเด้อจ้า เพราะว่ามีเวลามาเฮ็ดแค่มื้อละชั่วโมง ถ้าเบิ่งความสำเร็จเพิ่นจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ